ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 323i SE คันนี้เป็นปี 2008 ครับ เป็นตัวท็อปสุดชุดแต่ง M ทั้งคันแต่งไปเป็นแสน เครื่องเดิม N46 2,000 cc แรงประหยัด เกียร์ออโต้ 6 สปีด สีดำเก็บมาใหม่สวยทั้งคัน ล้อแม็กขอบ 18 โทมัสสันยางใหม่ๆ โรเตียสปริงไอบักช่วงล่างแน่นๆ กระจกมองข้างทรง M3 พับไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมวิทยุ ปุ่มกด push start กุญแจรีโมท ภายในสวยแต่งตัวนอกสีดำทั้งคัน ตกแต่งหุ้มเคสล่าทั้งคันสวย เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า memory 2 จุด เซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคัน แอร์ออโต้เย็นฉ่ำทั้งหน้าหลัง รถพร้อมใช้ไม่มีชน เอาไปใช้งานได้เลย รถอยู่บางแสนชลบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ